เวลาที่พันเปลี่ยนเวียนหมุนและเลยผ่าน ยาวนานจนแสนนานก็ผ่านพ้นข้ามกันมา กี่ครั้งที่ทุกทนอาจจะท้อจนมีน้ำตา ต้องสู้ด้วยแรงศรัทธาเพื่อวันนี้ อยากจะเห็นรอยยิ้มสดใสเมื่อครั้งก่อนผ่านทุกร้อนอดทนกล้ำกลืนทุกที รวมใจลุกขึ้นยืน บนพื้นดินที่มี จากนี้ไปจนทุกที่ทั่วเมืองไทย ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส ร่วมแรงร่วมใจที่มีทุกคนก้าวผ่านพ้นทุกเรื่องราวแล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม รวมแรงร่วมใจที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ
พบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยมติครม.ฉบับประชาชนค่ะวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2561 นะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ เมื่อกี้นะคะ
นี่พี่น้อยค่ะพี่น้อย
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร โอ
ขนลุก้
ย
โอ้ยเพลงมันโดนใจ
คุณพี่ไม่ขนลุกแต่คุณพี่แบบปลื้มใจมาก มีพลังฟังเพลงนี้แล้วฮึกเหิมค่ะ อยากจะร่วมสร้างไทยไปด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะคนทุกคนในบ้านเราในเมืองเราต้องช่วยกันไม่ว่าจะเป็นใครนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นบทเพลงที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่หนึ่งจักรวาลใช่ไหมคะ
เป็นคนแต่งนะคะแล้วก็
ค่ะแล้วก็น้องเก่งทัชยะเป็นคนร้องนะคะ
โอ้โห ร้องได้อย่างมีพลังจริงๆเลยนะคะ
สุดยอด
แล้วก็เป็นตัวอย่างของภาคเอกชนเนาะที่เขามาร่วมสร้างไทยไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐหรือว่าทุกภาคส่วนคุณผู้ชมเป็นคนไทยคุณผู้ชมก็ร่วมสร้างไทยได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะน้องนึกถึงค่ะพี่น้อยขนาดบ้านของเราก็ยังมีคนหลากหลายวัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเด็กเล็กแดงยังต้องร่วมมือร่วมใจเข้าใจกันแล้วก็พาครอบครัวฟันฝ่าอุปสรรคประเทศของเราก็เหมือนกันคนต้อง 60-70 ล้านคนก็ยิ่งต้องร่วมมือแล้วก็ช่วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกันดีกว่านะคะเรามาร่วมสร้างไทยไปด้วยกันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยเพื่อให้ประเทศไทยของเรามีความร่มเย็นสงบสุขแล้วก็มีความสมัครสามัคคีกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อเช้านี้นะคะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลก็ได้นำคณะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกันและเปิดตัวแคมเปญสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องของร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกันนี้นะคะเราจะว่ากันในเรื่องของการปฏิรูปค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนว่าปฏิรูปประเทศเอ๊ะมันคืออะไรเอาเริ่มต้นก่อนเลยค่ะอย่างแรกก็คือปัญหาเร่งด่วนที่ประชาชนมีความต้องการทั้ง6ด้านค่ะพี่น้อยค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มจากเรื่องของการแก้จนในการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายกันก่อนค่ะ
ค่ะแก้ความเหลื่อมล้ำสร้างความเสมอภาคเท่าเทียม
ค่ะแก้โกงด้วยนะคะสร้างความโปร่งใสให้กับสังคมค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนนะคะมีส่วนร่วมในการปกครอง
วันนี้สิ่งสำคัญ
ค่ะ
รวม
ที่สุดก็ฝาก
เอาละค่ะ
ถึงการปฏิรูประบบราชการค่ะ
น้องๆ นะคงน้องหมดอ่ะ หลานน่ะนะว่าต้องเข้าใจว่าหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจคำว่ายุทธศาสตร์ชาติคืออะไร นะจากยุทธศาสตร์ชาติลงมามันจะเกิดแผนแม่บทลงมาคำว่าแผนแม่บทคือถอดยุทธศาสตร์ชาติทั้ง6ด้านออกมามาทำเป็นแผนแม่บทว่าจะทำแต่ละอย่างนั้นอย่างไรเพื่อให้เกิดผลระยะยาวภายใน 20 ปีซึ่งสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่จะต้องตอบคำถามตอบยุทธศาสตร์ชาติให้ได้ว่าแผนงานโครงการต่างๆเหล่านั้น จะต้องไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
ร่วมกันสร้างอนาคตอย่างมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะคะ
ใช่ค่ะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้วยนะคะพี่น้อยค่ะแล้วนี่ใครมาที่ทำเนียบรัฐบาลคะนี่
ใช่แล้วค่ะ นี่คือบรรดา นักแสดงนะคะพิธีกรที่มาร่วมในรายการนะคะรายการโทรทัศน์ที่เป็นเดินหน้าประเทศไทยร่วมสร้างไทยไปด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ น้องดู ทุกๆวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่ามี
เรียกได้ว่าคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็ยังมีผู้กำกับมีคนเบื้องหลังมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานนะคะท่านนายกก็ได้พบกับบรรดาที่เรียกว่าเป็นพิธีกรในช่วงต่างๆของวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์ที่ได้ผ่านมาด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ซึ่งในส่วนของรายการเนี่ยนะคะเราตั้งใจที่อยากให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็รับรู้ในสิ่งที่รัฐบาลทำนะคะอยากจะให้พี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้มีรายได้น้อยหรือว่าคนทำงานอย่างพวกเราหรือว่าใครๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในเมืองไทยแห่งนี้เป็นคนไทยต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยากจะบอกว่ารายการนี้ไม่ได้พูดถึงเพียงผลงานรัฐบาลแต่ว่าได้พูดถึงว่าประเทศไทยของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ นี่พี่น้อยค่ะท่านเขียนด้วยค่ะ
ค่ะท่านเขียนว่า
ท่าน
ช่วยกันสร้างไทยไปด้วยกันเข้มแข็งโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขอบคุณเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนรักและห่วงใยเสมอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 4 กันยายน 2561 ค่ะ นี่ก็เป็นหนังสืออีกด้วยนะคะร้อยเรื่องเล่าตอนก้าวไกลไทยทะยานค่ะ
การทำให้คนไทยในเข้าถึงการศึกษา และวันนี้ปัญหาของเราคืออยู่ที่คนไทยที่ ต้องออกนอกระบบไปทำงานไปประกอบอาชีพดูแลพ่อแม่ตรงนี้เราก็ต้องกลับมาเรียนกศนนะเพราะวันหน้า มันต้องมีความรู้นะที่มีมาตรฐานนะ ก็วันนี้ก็มีกองทุนการศึกษาพิเศษไปอีกแล้วนี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำที่มันยั่งยืนไงไม่ใช่ให้เงินให้เงินให้เงินแล้วก็หายไปปีหน้าก็เอาใหม่เงี้ยไม่ใช่แต่อะไรที่มันทำแล้วมันจะเข้มแข็งไปเรื่อยๆมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะจ๊ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีคะก็ได้ฝากให้คนไทยทุกคนนั้นได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกันเพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีให้กับประเทศของเราค่ะ จะเห็นได้ว่ามีศิลปินดารานะคะมาร่วมแรงร่วมใจกันนอกจากนี้วันอาทิตย์ก็มีเดินหน้าประเทศไทยวัยทีนด้วยนะคะเพราะว่าหน้าที่ในการดูแลประเทศชาติของเราทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพต้องร่วมแรงร่วมใจช่วยกันค่ะ
ไวทีนค่ะ เมื่อกี้ได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องการศึกษาท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาทั้งในระบบนะคะแล้วก็ผู้ที่อาจจะขาดแคลนโอกาสเพราะว่าต้องไปทำงานเนื่องจากเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะไม่พอเพราะฉะนั้น
ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่
ใช่ท่านนายกก็พยายามที่จะให้ทั้งสองด้านเนี่ยมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะคุณน้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านก็พูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าอยากจะให้เด็กๆซึ่งออกไปทำงานไม่ได้อยู่ในระบบโรงเรียนมีโอกาสได้รับการศึกษาเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขาได้รับการศึกษาได้รับการพัฒนาเพื่อวันหนึ่งเขาจะได้มีหน้าที่การงานมีอาชีพที่ก้าวหน้าขึ้นนะคะมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพูดถึงระบบการศึกษาบ้านเราเรื่องของการวิจัยเรื่องของนวัตกรรมนี่คุณพี่คิดว่ามันเยอะมากนะคุณน้องค่ะ
ค่ะ สำคัญนะคะเรื่องนี้
ดูจากตัวเลขเลยเพราะว่า
ยังไงคะ
อย่างประเทศไทยของเราเนี่ยมีการลงทุนวิจัยนวัตกรรมปีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมประมาณ
ค่ะ
114,000 ล้านบาทนะคะ
โอ้เยอะค่ะเยอะมาก
คิดเป็นร้อยละ 0.78 ของ GDP และภาครัฐเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ลงทุนเรื่องของการให้ทุนการวิจัยเนี่ยนะคะคิดเป็นประมาณร้อยละ27
ค่ะ
หรือประมาณ 30,600 ล้านบาทคุณน้องค่ะ
โอ้ไม่ใช่น้อยนะคะปีละ 30,000 กว่าล้านบาทนะคะอันนี้ว่าด้วยเรื่องของงานวิจัยแล้วก็นวัตกรรมก่อนเอาง่ายๆค่ะงานวิจัยก็คือการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือสิ่งประดิษฐ์โดยใช้กระบวนการวิธีการที่เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขั้นเป็นตอนที่ยอมรับได้นะคะและจนในที่สุดเราก็ได้ผลงานออกมาคราวนี้พอได้ผลงานออกมาเนี่ยประเทศไทยของเรามีนักวิจัยเก่งๆมีคณาจารย์มหาวิทยาลัยมีนักวิจัยแล้วมีงานวิจัยที่เรียกว่าสุดยอดเนี่ยเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีค่ะพี่น้อยคะพอวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยสมมติน้องเป็นนักวิจัยน้องวิจัยมาเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
น้องก็ต้อง เอาผลงานวิจัยมาคืนกับพี่น้อยเพราะพี่น้อยเป็น
เมื่อคืน สมมติพี่เป็นคนให้ทุน
นั่นสิคะ
พี่ก็ปลื้มสิวิจัยเสร็จแล้วพี่ก็เก็บไว้ใช่ไหมคะ
คราวนี้วันหนึ่งถ้าน้องอยากที่จะนำงานวิจัยของน้องเนี่ยไปขยายผลไปต่อยอดน้องก็ไปขออนุญาตพี่น้อย
คุณพี่ก็ให้ค่ะแต่มันต้องมีขั้นตอนไปปรึกษาคนโน้นคนนี้ตามระบบ้ให้เรียบร้อยซะก่อนเนี่ยคะคุณน้อง
ค่ะ ค่ะ โอ มันใช้เวลาโอ้คราวนี้งานวิจัยของน้องบางทีเนี่ยผลงานวิจัยบางชิ้นบางอย่างหรืองานนวัตกรรมบางอย่างออกมาณขณะนั้น
ค่ะ
มันต้องใช้งานนะตอนนั้นเพราะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ต่างๆมันเจริญก้าวหน้าไป
ค่ะ
มันทอดเวลารอแบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้
กว่าพี่น้อยจะอนุญาตให้น้องนำไปขยายผลไปต่อยอดทางพาณิชย์
ค่ะ
เฉย
เรียกว่าสายไปซะแล้วใช่ไหมคะ
มันช้าไปแล้วทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ได้บางทีน้องวิจัยเสร็จเอามันไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของน้องน้องก็หมดกำลังใจทำต่อเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครม.ก็มีมติเรื่องของการรับทราบนะคะ
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าคณะรัฐมนตรีนะคะเห็นความสำคัญของการสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ
ค่ะ
อนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเลยก็คือค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะเป็นประธานคณะกรรมการในระดับนโยบายเลยค่ะพี่น้อยค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีการกำหนดนโยบายนะคะแล้วก็มีการให้ทุนสนับสนุนการวิจัยด้วยนะคะคุณน้องค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในการให้ทุนสนับสนุนการวิจัยนั้นนะคะถ้าเกิดน้องเป็นนักวิจัย
ค่ะ
น้องสามารถขอจากภาครัฐได้เลยแต่ถ้าเกิดน้องเป็นภาคเอกชนล่ะคะ
ค่ะ ก็ขอได้ใช่ไหมคะ
มีเงื่อนไขไหมคะ
มีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าจะต้องเป็นนิติบุคคลก็คือผู้ที่ถือหุ้นจะต้องเป็นสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า50%ของทุนจดทะเบียนค่ะ
ค่ะ อุ๊ยอันนี้น้องว่าดีเพราะพูดง่ายๆก็คือว่าต้องเป็นบริษัทของคนไทยจดทะเบียนในเมืองไทยประกอบการในเมืองไทยและเมื่อคุณขอทุนวิจัยจากภาครัฐงานวิจัยก็จะได้ผลออกมาเพื่อพัฒนาประเทศของเรา
ค่ะ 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 ค่ะทีนี้ผลงานก็ต้องเป็นของนักวิจัยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อุ๊ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะเมื่อผลงานวิจัยออกมาเนี่ยถ้าพี่น้อยให้ทุนกับน้องตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เมื่อน้องทำงานวิจัยเสร็จน้องก็จะทำรายงานผลการวิจัยเนี่ยไปบอกพี่น้อยว่าพี่น้อยคะน้องเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นน้องก็จะไปจดลิขสิทธิ์อะไรก็ตามขั้นตอนนะคะแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดไปขยายผลในเชิงพาณิชย์ได้แต่ถ้าเกิดว่าน้อง
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถดำเนินการเหล่านั้นได้
ภายใน2 ปี
ค่ะน้องก็สามารถที่จะทำหนังสือบอกไปที่แหล่งให้ทุนแจ้งพี่น้อยว่าพี่น้อยค่ะ น้องมอบสิทธิ์นี้ให้กับพี่น้อยนะคะสามารถนำไปขยายผลต่อยอดได้ในเชิงพาณิชย์ได้เลยค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะเป็นทั้งเรื่องของการผู้ให้และผู้รับสำหรับงานวิจัยได้นะคะ
ค่ะ คุณน้องว่าดีนะคะเป็นการปลดล็อกงานวิจัยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะงานวิจัยดีๆของนักวิจัยไทยนั้นมีมากมายทำอย่างไรให้งานวิจัยเหล่านั้นลงสู่ประชาชนให้เกิดผลประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนมากที่สุด
ดีค่ะ เยอะแยะเลย ใช่ค่ะ
พรบฉบับนี้เป็นคำตอบเลยค่ะพี่น้อย
ใช่แล้วค่ะยังมีเรื่องของสภานโยบายวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติด้วยท่านนายกจะเป็นประธานในเรื่องนี้กำหนดเรื่องของนโยบายแผนงานต่างๆนะคะอนุมัติเป้าหมายแผนที่ต่างๆที่จะทำในเรื่องนี้ให้กับผู้ที่จะนำไปปฏิบัติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีคณะกรรมการที่เรียกว่าคณะกรรมการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนค่ะดำเนินการตามนโยบายของคณะกรรมการในชุดที่พี่น้อยได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการในเรื่องของวิจัยและนวัตกรรมให้ทุนสนับสนุนนะคะรวมถึงติดตามผลงานแล้วก็แก้ไขข้อขัดข้องที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือพรบที่จะมีมติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช
ซึ่งจะต้องดำเนินการกันต่อไปค่ะ
อบเดี๋ยวน้องจะกลับไปทำวิจัย
ค่ะ
นะคะ
เรายังอยู่ในเรื่องของการศึกษานะคะเมื่อปี 2560 ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อปฏิรูปการศึกษาไปดูซิว่าในระบบการศึกษาในการจัดการเรียนการสอนมีปัญหาอะไร ก็มีการสรุปมา 3 ข้อด้วยกันค่ะคุณน้องค่ะข้อแรกก็คือยังไม่มีการบูรณาการการทำงานระหว่างองค์กรที่ทำหน้าที่เรื่องหลักสูตรนะคะกับเรื่องของสื่อการสอนแล้วก็ภาพรวมของการเรียนการสอนต่างๆนะคะข้อ
ค่ะ
2 ก็คือขาดกลไกและกระบวนการในการนำนโยบายไปปฏิบัติค่ะและข้อ 3 ก็คือเรื่องนวัตกรรมการเรียนรู้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีเฉพาะโรงเรียนบางแห่งเท่านั้นค่ะ
ซึ่งปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะคณะรัฐมนตรีได้รับทราบนะคะวันนี้ก็เลยมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องคือว่าจะเป็นการ พัฒนาให้มีพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะคะก็จะมี2ประเภทด้วยกันค่ะ1เรื่องของนวัตกรรมเชิงนโยบายการบริหารหลักสูตรหนังสือสื่อการเรียนการสอนสื่อการเรียนรู้อะไรเหล่านี้นะคะแล้วก็ระดับที่2ก็คือเรื่องของนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการโรงเรียนนะคะการจัดทำหลักสูตรแบบบูรณาการแบบนี้นะคะก็จะอยู่ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาค่ะ
ค่ะและข้อ 2 ก็คือเป็นคณะกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะคะเป็นคณะกรรมการระดับชาติเลยค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นประธานมีการให้คำแนะนำต่อครม.เกี่ยวกับการกำหนดเขตพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาด้วยนะคะกำหนดนโยบายกำกับดูแลแล้วก็ประเมินผลค่ะ
และยังมีคณะกรรมการบริหารพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาด้วยนะคะหลักๆก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพและก็ประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาค่ะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะคะให้รัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะคิดค้นแล้วก็พัฒนานวัตกรรมการศึกษาช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและแต่ละพื้นที่ก็จะมีเขาเรียกว่าสถานศึกษานำร่องนะคะคุณผู้ชมซึ่งสถานศึกษานำร่องนี้ก็สามารถที่จะนำเงินหรือว่าทรัพย์สินที่มีผู้บริจาคเพื่อการศึกษามาใช้จ่ายในการพัฒนาหลักสูตรหรือปรับปรุงคุณภาพและก็ประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินเลยล่ะค่ะ
ค่ะแล้วในอนาคตนะคะครม.อาจจะมีมตินะคะ
ค่ะ
อนุมัติงบประมาณสนับสนุนให้กับสถานศึกษานำร่องเหล่านั้นด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เรื่องของนวัตกรรมการศึกษานั้นขยายผลไปทั่วประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ และเรื่องต่อไปนี้ต้องย้ำว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็ทุกคนรอคอยเลยค่ะน้องหญิงค่ะ
น้องเห็นแววตาพี่น้อยแล้ว
เพราะคุณพี่ก็รอคอยมาเหมือนกันค่ะ
เรื่องอะไรคะพี่
เรื่องของการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นค่ะวันนี้นะคะครม.มีมติเห็นชอบกฎหมาย6ฉบับกับการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนอีก5ฉบับนะคะว่าในเรื่องของรายละเอียดของสภาตำบลอบต.เทศบาลกรุงเทพมหานครแล้วก็พัทยาค่ะ
ค่ะเรามาว่ากันเรื่องของ ข้อแรกกันเลยหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะรายละเอียดค่ะข้อแรกนี้นะคะเดิมเนี่ยการเลือกตั้งระดับชาติต้องเป็นกกต.ถ้าเป็นระดับท้องถิ่นก็ต้องเป็นอปท.ค่ะแต่สำหรับกฎหมายฉบับใหม่นี้นะคะกกต.จะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดเลยค่ะแต่สำหรับระดับท้องถิ่นกกต.อาจจะไม่ทำเองก็ได้นะคะ
รายละเอียดใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะมอบหมายให้กับกระทรวงมหาดไทยหรือว่าอปท.เป็นผู้ดูแลการเลือกตั้งท้องถิ่นได้ค่ะ
สำหรับคนกรุงเทพมหานครนะคะหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วสกกับสขยังมีไหมนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของสกแล้วก็สขเนี่ยกฎหมายที่อนุมัติในวันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไปแตะไม่ต้องไปยุ่งยังคงมีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้สขเนี่ยหมดวาระไปแล้วและในอนาคตหากจะมีการเลือกตั้งสขหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวทางมหาดไทยจะเป็นผู้ตัดสินใจและณวันนั้นก็จะมีการออกกฎหมายเพื่อมารองรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและสำหรับผู้ที่เป็นผู้รับสมัครเลือกตั้งหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะมีการแก้ไขคุณสมบัติให้เข้มงวดมากขึ้นอย่างแรกก็คือให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและใครที่มีปัญหาเรื่องของการทุจริตมีคดีความมีชนักปักหลังเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถสมัครได้ค่ะเพราะว่าจะต้องเข้มงวดเรื่องนี้มากๆแต่ว่าวาระการดำรงตำแหน่งยังอยู่ใน4 ปีนะคะ
วันนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดว่าในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของอปท.ค่ะก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดให้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ทันสมัยนะคะพูดง่ายก็คือว่าไม่ให้มีการปฏิบัติงานที่จะไปขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นทั้งหลักคิดแล้วก็หลักกฎหมายกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อให้มันสอดคล้องกับการปฏิบัติงานจริงๆของอปท.ด้วยค่ะ
ค่ะก็มีเรื่องที่อปท.ต้องดูแลเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรในท้องที่เพราะเองอยู่ที่นี่ก็ต้องดูแลแล้วก็สถานีตำรวจหรือว่าโรงพักนั้นก็ต้องดูแลเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ท้องถิ่นก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการ จัดซื้อจัดจ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ค่ะแล้วการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็น 24 กุมภาพันธ์จริงหรือเปล่า
24 กุมภาพันธ์น่าจะเป็นตุ๊กตาไหมคะพี่น้อยที่ตั้งที่เอาวางเอาไว้ก่อนแต่ว่ามันจะเป็นวันไหนนั้นเนี่ยน้องว่าต้องเป็นทางคสช.หารือร่วมกับกกต.พรรคการเมืองแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็กำหนดวันที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีเลือกตั้งระดับชาติเสร็จภายใน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
90 วันจะต้องมีการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นค่ะ
ค่ะส่วนการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนั้นนะคะอาจจะไม่ได้เลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศกับคุณผู้ชม
ค่ะ
อาจจะมีเลือกตั้งในส่วนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเขตการเลือกตั้งเนี่ยก็คืออาจจะ
ค่ะ
40 ก่อนสมมุตินะคะแล้วอีก
40 จังหวัด
30 เขตเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งการเขตเลือกตั้งเพราะว่าเรื่องของประชากรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่มีการจัดระเบียบกันใหม่ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นช่วงที่2ในการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นไปค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่พี่น้องประชาชนทุกคนต้องรับรู้แล้วก็รับทราบนะคะเพื่อเราจะได้ร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมติครม.ฉบับประชาชนในวันนี้กันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะดิฉันและน้องหญิงและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ